ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NOOKARN วันนี้เรามาอยู่กันในรายการ NOOKARN เล่าเรื่องเหมือนเดิมนะฮะ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับผีเปรตนั่นเองนะฮะ ซึ่งก็อัดไปแล้วรอบนึง มีปัญหาเกิดขึ้นก็คือ ช่างมันละกันนะฮะ เอาเป็นว่าผมจำเรื่องราวไม่ค่อยได้ผมก็เลยนึกนึกก่อนแล้วค่อยมาเล่านะฮะ โอเค มีปัญหาแค่นี้แหละนะฮะ มันค่อนข้างเล่ายาก เพราะผมก็ยังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งว่ามันใช่ผีเปรตจริงๆหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ เขาก็มาเล่าให้ฟังนะฮะ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้วัด ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าโรงเรียนไหน เพราะว่าทุกจังหวัดผมว่าต้องมีเหมือนกันหมดอะ โรงเรียนที่อยู่ใกล้วัด แม้แต่จังหวัดผมก็มีนะฮะ มีตั้งสามโรงเรียนที่อยู่ใกล้วัดนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะ มันน่าจะมีมากกว่าสามโรงเรียนนะ ในจังหวัดที่ผมอยู่เนี่ยนะฮะ แต่ว่าเรื่องราวผมก็ไม่ได้ว่ามันอยู่จังหวัดไหนนะฮะ ถ้าใครคุ้นๆเรื่องราวพวกนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะฮะ มันมีคนเล่าให้ผมฟังสมัยที่ผมอยู่ชั้นประถมอ่ะ ผมก็ไม่รู้นะว่าใครเป็นคนเล่าให้เขาฟังต่อหรืออะไรยังไงนะฮะ มันมีคนเล่าให้ฟังนะฮะ แต่ผมจำไม่ได้ว่าใครนะ มันนานมากแล้วตั้งแต่สมัยอยู่ปสองปสามเลยที่ผมฟังอ่ะนะฮะ คือเขาบอกว่ามันมีคนเจออะไรแปลกๆ ก็คือตกเย็นเนี่ย ไอ้วันที่เขาเรียกว่าวันโกนหรือวันก่อนวันพระเนี่ย มันจะมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นนะฮะ พอตกเย็นมาเนี่ย ประมาณสักห้าโมงหกโมงเย็นเนี่ย มันจะมีเหตุการณ์แปลกๆนะฮะ อย่างเช่น อ่า สมัยก่อนมันก็ยังพอมีไมโครโฟนใช้ใช่ไหม มันมักจะมีปัญหาก็คือ ไอ้ทดสอบไมค์ในวัดเนี่ย มันจะมีปัญหาก็คือเสียงไมค์มันจะหอนนะฮะ เสียงไมค์มันจะหอนวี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 ใช่ไหม เสียงมันจะแบบหอนจนแบบรู้สึกว่าแสบแก้วหูอ่ะ เออ นะฮะ แล้วแต่ก่อนจะเกิดเหตุการณ์เนี้ย มันจะมีช่วงโพเพเลย ห้าโมงหกโมงเย็นค่ำๆเลย แบบสมัยก่อนมันเวลามันมืดมันจะมืดมาก ต่อให้แบบหกโมงเย็นแม่งก็มืดแล้วอะ สมัยก่อนเนี้ยนะฮะ แล้วมันจะมีคนคนหนึ่ง ผมไม่ ไม่ ไม่รู้ว่าเป็นภารโรงในโรงเรียนนั้นหรือเป็นใคร น่าจะเป็นชาวบ้านหรืออะไรเงี้ย เขาก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ย มอเตอร์ไซค์เก่าๆคันนึงอะนะ เออ ผ่านหน้าโรงเรียนแล้วก็ผ่านหน้าวัดไปเนี่ย แล้ว ปกติเนี่ย ต้นไม้ตรงรั้วด้านในของโรงเรียนเนี่ยมันจะมีประมาณสามต้น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นสัก สองต้นแล้วก็จะมีต้นคล้ายๆต้น ต้นปาล์มหรือต้นตาลนี่ผมจำไม่ได้ว่า มันจะเป็นต้นสูงๆหรือว่าต้นมะพร้าวหรือผมก็ไม่แน่ใจ อยู่หนึ่งต้น ก็คือจะเว้นระยะห่างนิดนึงนะสามต้นอยู่ห่างๆกัน แล้วตรงตรงกลางระหว่างต้นสักสองต้นเนี่ยมันจะมันจะเป็นโกฟุตบอลใหญ่ๆเลย ที่เป็นโกที่มันไม่มีตะข่ายนะฮะเป็นโกอยู่ตรงสนามฟุตบอลใหญ่ๆเลย นะฮะ มันจะอยู่ใกล้ๆกับรั้วโรงเรียนนะฮะ แล้วก็จะมีต้นต้นสักสูงๆสองต้นที่มันเป็นใบใหญ่ๆนะเออ อยู่สองต้นนะฮะ ระหว่างอยู่สองอยู่ห่างกันอะระหว่าง โกใหญ่ๆอยู่ตรงกลางนะฮะแล้วก็ อยู่ออกไปทางขวามือหน่อยถ้าผมหันไปก็ทางขวามือหน่อยก็จะมีเลยต้นสักไปประมาณ เมตรสองเมตร ก็จะเจอ ต้นคล้ายๆต้นมะพร้าวสูงๆผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นมันเป็นต้นตาลหรือต้นมะพร้าวจำไม่ได้มันนานแล้วนะฮะ อยู่ต้นหนึ่งนะฮะ ก็คือใครๆเขาก็พูดกันตอนกลางวัน เขาขี่ผ่านเขาก็ว่าต้นไม้ตรงรั้วโรงเรียนนะมันต้องมีสามต้นนี่หว่า แต่มันมีอยู่วันหนึ่งก็คือวันที่ ใกล้วันพระก็คือวันโกน นะฮะ มันจะมี คือ ไม่รู้อะอะไรโดนจิตโดนใจทำให้เขาคิดว่าต้นไม้ในบริเวณนั้นอะมีห้าต้นทั้งทั้งที่ ทุกครั้งที่ขี่ผ่านมันจะมีอยู่แค่สามต้น นะฮะ ซึ่ง มันแบบมันคือพูดแล้วขนลุกอะ คือขนาดผมยังไม่แน่ใจว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแต่ว่าขนลุกอะ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเหมือนมันเป็นเรื่องจริงอะเออ มัน เขาก็ขี่รถผ่านไป แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงมองไม่เห็นด้านบนของต้นไม้ มองเห็นแค่ช่วงลำต้นต่ำๆที่แบบว่า โผล่ขึ้นมา นอกรั้วนะฮะ ขนาดรั้วนะรั้วมันก็สูงเลยหัวประมาณ เกือบเกือบสองเมตรได้รั้วรั้วโรงเรียนนะเออ แบบประมาณ สมัยก่อนผมก็สูงประมาณเท่าไหร่วะหนึ่งร้อยหกสิบเซนอ่ะเออ รั้วก็สูงเลยหัวผมไปเกินหนึ่งร้อยหกสิบเซนแล้วอะนะฮะ สมัยเด็กอะ สมัยเด็กผมเป็นเด็กโตอะปสองปสามก็ร้อยร้อยกว่าแล้วร้อยประมาณร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบเซนอะประมาณเนี้ย ตอนเด็กอะ ผมเป็นเด็กอ้วนด้วยแล้วก็แบบตัวสูง ตัวสูงกว่าคนในห้องด้วยซ้ำนะฮะ นะก็เลยแบบ ประมาณนี้เลยนะฮะกะกะเอานะฮะก็ น่าจะห่างไอ้รั้วเนี่ยน่าจะสูงกว่าผมประมาณสักห้าสิบเซนนะเออ เพราะว่าตอนเด็กผมน่าจะประมาณสัก สูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนนั่นแหละตอนเด็กอะนะฮะ แต่ปัจจุบันก็ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนนะฮะอยู่แค่เนี้ยนะฮะปัจจุบัน ก็ มันสูงมากเลยแล้วเขาขี่มอไซค์ผ่านกันช่วงตอน เย็นๆนะฮะเขาอาจจะแค่ตาฝาดหรืออาจจะแค่คิดไปเองแหละอาจจะเห็นเป็นเงาหรืออะไรสักอย่างหรือเปล่า ที่ทำให้เรารู้สึกว่าที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันมีต้นไม้โผล่ขึ้นมาอีกสองต้นเป็นห้าต้นรวมกันจากปกติขี่ผ่านตอนกลางวันหรือตอนเช้าๆเนี่ยจะมองเห็นแค่สามต้น ห่างกัน ประมาณหนึ่งนะฮะ ห่างกันแบบ เออห่างกันเลยอ่ะ แต่จะมีอีกสองต้นสุดท้ายอ่ะ ที่มันอยู่ใกล้ๆต้นมะพร้าวสูงๆอ่ะ มันอยู่ใกล้กัน นะฮะ นะฮะมันอยู่ใกล้กัน แล้วคือไอ้ต้นต้นตาลหรือต้นมะพร้าวนี่แหละมันเป็นพุ่มๆนะฮะ มันเป็นพุ่มๆอาจจะเป็นพุ่มๆแล้วมันบังนะฮะ แล้วต้นสักต้นอะไรมันก็ใบมันเยอะนะฮะอาจจะทำให้เรามองไม่เห็นด้านบนของ ต้นไม้ที่มันโผล่มาอีกสองต้น นะฮะ ซึ่ง คือเราคือเขาบอกว่า มันมันมันยังไงก็ไม่รู้อะแบบ จะมองเท่าไหร่ก็มันมันรู้สึกว่าเหมือนมันมองไม่ได้อะมันเหมือนมันมองมันแหงนหน้ามองไม่ขึ้น มันเหมือนมันมองได้แค่ ช่วงลำต้นน่ะ จะมองหาใบมันก็มองไม่เจอเออ แปลกเหมือนกัน ทั้งทั้งที่ขี่รถไปแงะไปปุ๊บเนี่ย มอไซค์มันก็ไม่ได้อยู่ชิดกับ กำแพงโรงเรียนนะเว้ย แต่ทำไมมันมองไม่เห็นช่วง บนต้นไม้ นะฮะมันเหมือนมันมองเห็นแค่ช่วง ลำต้นมากกว่า นะฮะ เลยรั้วออกมาก็เห็นเป็นลำต้นเลย นะฮะแต่ว่า มันเหมือนกับว่ามันมองเห็นแค่ พวก ใบไม้ที่มันเป็นพุ่มๆอยู่ด้านบนอยู่แล้วนะฮะเพราะว่า มันก็จะมีต้นไม้ต้นอื่นที่มันอยู่ใกล้ๆกันน่ะ อยู่ในบริเวณวัดมันอาจจะแบบ โค้งๆเป็นพุ่มๆบังมาอีกทีนึง ก็เลยทำให้เรามองไม่เห็นด้านบนของต้นไม้สองต้นที่มันโผล่มานะฮะ อันนี้อันนี้น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะตามที่ผมเข้าใจนะฮะ แล้วทีเนี้ย เขา ก็แบบว่าที่วัดเนี่ยเขาก็กำลังจะทำการแบบว่าทดลองไมค์ทดสอบไมค์เพราะว่าวันถัดไปจะเป็นวันพระแล้วใช่ไหม วันถัดไปมันจะเป็นวันพระแล้ว เขาก็ทำการทดสอบไมค์นะฮะ เพื่อแบบว่าเคาะไมค์เช็คไมค์แล้วก็เปิดเพลงเครื่องขยายเสียงอะไรก็แล้วแต่ พอทดสอบไมค์แล้วทีนี้มันได้ยินเสียงแบบ ไมค์หอนนะฮะ ไมค์หอนเลยวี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 มาเลยแบบหอนแบบ ยังไงบอกไม่ถูกอะ เหมือนแบบเราเปิด เสียงเปิดไมค์แล้วลมมันพัดใส่ไมค์อะ แล้วไมค์มันสะท้อนอะ ไมค์มันกังวานหอนนะวื้อวื้อวื้อไปเลยแบบ ผมก็บอกไม่ถูกนะฮะ แล้วทีนี้ก็ อ่า คนที่เขาทดสอบมาเขาก็ว่าเออเขาก็ทดสอบเสร็จแล้ว แต่ว่าทำไม ไอคนที่ ที่เขาเล่าให้ฟังเนี่ยเขาบอกว่า เขายังได้ยินเสียงไมค์เสียงไมค์หอนอยู่ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่แปลกมากเลย ปกติอะ แต่คนอื่นอะเขาก็ทำตัวกันตามปกติเลยนะช่วงเย็นๆนะนะแบบขับรถผ่านไปผ่านมาตามปกติเลย มันไม่มีใครเห็นไม่มีใครโดนเจออะไรแบบนี้มาก่อน นะฮะ แล้วอยู่ๆ ไอ้คนที่เจอ เขาก็เลยไปที่วัดเนาะไปถามไอ้มัคคทายกอะไรนะมัคคนายกอะไรที่เขา ทำหน้าที่เช็คไมค์เช็คอะไรเงี้ย นะฮะ แต่ไปถามกับไอ้คนที่เขาเช็คไมค์เช็คเครื่องเสียงว่าเออ ไมค์มันหอนเนี่ย ปิดไมค์ก่อน ไอ้คนที่เขาเช็คไมค์เขาก็บอกว่าเออปิดแล้ว ทำไมยังได้ยินเสียงไมค์อยู่เขาก็งงไงเออ เขาก็เลยสงสัยว่าไอ้เสียงที่ได้ยินนะมันคือเสียงอะไร นะฮะ ทำไมมันยังได้ยินเสียงแบบเสียงวีวีวีอยู่ในหูอยู่เลย นะฮะ ซึ่งพอพอผมฟังแล้วผมก็รู้สึกว่า คือเขาเล่าให้ฟังอ่ะเขาเล่าให้ฟังแค่นี้นะแล้ว ต่อจากพอถึงวันพระก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะฮะ แล้วก็แบบว่า พอหลังจากนั้นก็ไม่เจออีกเลยอ่ะก็คือแบบเขาก็ไม่ไม่เคยเจออะไรแบบนี้อีกเลยนะฮะ คือพอเขาไปถามคน ที่เขาเช็คไมค์ที่วัดอ่ะ คนที่วัดเขาก็บอกว่าไมค์ปิดแล้วแต่ทำไมเขายังได้ยินเสียงอยู่ ซึ่งเขาก็ ไปฟังในลำโพงมันมันก็ไม่มีเสียงไมค์ออกมา มันก็ไม่มีเสียงอะไรเลยแต่ว่า มันยังมีเสียงวีวีวีกังวานอยู่ในหูแบบ ออกมาจากแถวแถวบริเวณ ด้านหน้ารั้ว โรงเรียนแล้วก็อยู่ติดข้างๆวัดนิดนึงนะฮะ ก็ตรงศาลาที่เขา ไว้ใช้ทำบุญน่ะแม่งอยู่ใกล้ๆกับแถวๆต้นไม้แถวๆนั้นเลยนะฮะ ผมก็เลยคิดว่า คือทุกวันนี้ก็ยังไม่ไม่เจอ นะฮะจนถึงทุกวันนี้ก็ไม่เจอ นะฮะ เขาเล่าให้ฟังนะคือสมัยนั้นอะคือเขาเล่ามันมันก็นานแล้วเหตุการณ์ที่เขาเจอมันนานแล้ว จนถึงทุกวันที่ผมเรียนอยู่ก็ไม่มีใครเคยเจอจนกระทั่งผมเรียนจบมา แบบว่าผมโตแล้วก็ไม่เจอไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะฮะ ส่วนตัวผมเองก็ไม่เคยเจอนะฮะ เข้าใจไหม ซึ่ง ไอ้เรื่องที่เล่าเนี่ย ผมก็ตอนแรกตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นโรงเรียนผมเว้ย เพราะว่าโรงเรียนที่ผมเคยเรียนแม่งก็อยู่ใกล้วัดเว้ย นะฮะแต่ที่ไหนได้แม่งเป็นโรงเรียนอื่นเว้ยเออซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่า โรงเรียนไหนนะฮะ ตอนแรกผมผมฟังเว้ยสมัยนั้นอะผมฟังแล้วผมก็มอง มองตรงจุดที่เขาพูดเว้ยเอ้ามันไม่เห็นเหมือนกับที่เขาเล่านี่หว่า <laughs> มีโกเหมือนกันแต่ว่า ต้นไม้ที่เขาเล่าแม่งไม่เหมือนกันเออผมก็ไม่รู้ว่าต้นไม้ที่ที่โรงเรียน ที่ผมเคยเรียนเนี่ยมันมันเป็นต้นอะไร นะฮะผมก็จำไม่ได้นะฮะ แต่ว่าเอ้ยมันไม่เหมือนกันนี่หว่าอะไรเงี้ยนะฮะแสดงว่าคนละโรงเรียนนะฮะเหตุการณ์ที่เล่าคนละโรงเรียนเว้ย แต่ว่ามันอยู่ใกล้วัดเหมือนกัน นะฮะ แค่แค่นั้นเองนะฮะโรงเรียนใกล้วัดเหมือนกันเลยนะฮะ ทีนี้ผมลองมาสรุปเหตุการณ์ที่เขาเล่าให้ฟังนะฮะ ผมคิดว่าไอ้ต้นไม้ที่เขาเห็นกันเนี่ย มันเห็นกันแค่คนเดียวไง คือ อ่าคนที่เล่าให้ฟังเนี่ยน่าจะน่าจะเป็นภารโรงที่โรงเรียนนี้แหละนะฮะ สมัยก่อนอ่ะ เขาอาจจะแค่มี มีจิตสัมผัสหรือเปล่าแบบว่าเห็นอยู่แค่คนเดียวอ่ะเจออยู่แค่คนเดียว นะฮะ แล้วก็ได้ยินอยู่แค่คนเดียวนะฮะ แล้วมันก็แบบ ทำให้ผมคิดว่า ไอ้ที่มัน เห็นและเจอเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นผีเปรตที่มันโผล่มาแค่ครึ่งตัว นะฮะ ด้านบนมาแม่งมองไม่เห็นผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมองไม่เห็น นะฮะหรืออาจจะเป็นแค่จิตปรุงแต่งหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะ คือถ้าเป็นเรื่องเล่าสมัยก่อนเนี่ยผีเปรตมันจะแบบปากเท่ารูเข็มนะฮะมือจะใหญ่เท่าใบลานหรือใบตาลอะไรสักอย่างนี่แหละนะฮะ ประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็ มันจะมีส่งเสียงได้ส่งเสียงร้องเสียงก็จะร้องคล้ายๆเสียงไมค์หอนอะไรประมาณนี้ปะเออ ผมก็คงได้แค่นี้นะฮะ ไอ้ที่เขาได้ยินเสียงไมค์หอนในหูเนี่ยไม่หยุดสักทีเนี่ย น่าจะเป็นเสียงผีเปรตมาร้องขอส่วนบุญเพราะว่า วันพรุ่งนี้มันจะเป็นวันพระเขาก็เลยมาร้องไว้ก่อนในวันโกนนะฮะ มาร้องไว้ก่อนเลยเออว่ากูจะมาขอส่วนบุญนะอะไรเงี้ย เขาคงได้ได้ส่วนบุญส่วนกุศลแล้วเขาก็คงไม่โผล่มาอีกแล้วประมาณเนี้ยนะฮะ ซึ่งทุกวันนี้ก็น่าจะไม่มีแล้วล่ะนะฮะ แต่ถ้า ถ้าเหตุการณ์ที่ผมเล่าไปเนี่ย มันไปตรงกับ โรงเรียนไหนก็คอมเมนต์ด้วยกันละกันนะว่า ว่ามีคนเคยเจอไหมนะฮะ เป็นโรงเรียนอะไรกันแน่นะฮะ เพราะว่าผมฟังเข้ามาอีกทีหนึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าโรงเรียนไหนนะฮะที่อยู่ใกล้วัดแล้วเจอผีเปรต ในช่วงที่ ผมเป็นเด็กอะ่ะ แต่เหตุการณ์ที่เขาเล่าให้ฟังเนี่ย มันเป็นเหตุการณ์ที่ก่อนผมเกิดไงผมก็เลยไม่ไม่แน่ใจไงเออ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนานแล้วอะ แล้วผมเพิ่งเคยได้ยินช่วงตอนที่ผมอยู่ป สาม แค่นั้นเอง แล้วผมก็มาเล่าต่อ อ่าเนื้อหาอาจจะไม่ค่อยดีอาจจะไม่ค่อยเหมือนเดิมนะฮะ ก็ต้องขออภัยแต่ว่าถ้าใคร เคยฟังเหตุการณ์เนี้ย ก็คอมเมนต์ให้หน่อยแล้วกันว่าเออโรงเรียนไหน นะฮะ <laughs> ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าโรงเรียนอะไรที่ เคยเจอนะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าตอนแรกอะผมคิดว่าเป็นโรงเรียนที่ผมเคยเรียนนะฮะ แต่น่าจะไม่ใช่อ่ะนะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ โรงเรียนอื่นอาจจะมีนะเออโรงเรียนที่ใกล้ๆวัดอะนะฮะเพราะว่าสมัยก่อนโรงเรียนใกล้วัดมันค่อนข้างเยอะนะฮะ แบบว่าวัดเขามีพื้นที่เยอะไง เขาอาจจะแบ่งให้ทางโรงเรียนมาสร้างเป็นโรงเรียนอยู่ใกล้วัดอะไรเงี้ยเออ แล้วอาจจะมีพื้นที่อาจจะเป็นแบบพื้นที่ป่าช้าเก่าแล้วก็มาสร้างเป็นโรงเรียน มันก็เลยมีผีมีสัมภเวสีอยู่ค่อนข้างเยอะอะไรประมาณนี้นะฮะ อันนี้เป็น ข้อสรุปที่ผม คิดขึ้นมานะฮะถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยด้วยก็แล้วกันนะฮะโอเคผมก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะกับเรื่อง เปรตปะนะฮะ ซึ่งผมไม่แน่ใจก็เลยตั้งชื่อคลิปแบบนี้ขึ้นมานะฮะโอเคไว้เจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปก็แล้วกันนะฮะ นะ อี พี ต่อไปนี่ผม ก็ น่าจะเล่าเรื่องถึงเกี่ยวกับไหนๆก็มาถึงเรื่องโรงเรียนละ เดี๋ยว part หน้าผมจะมาเล่าถึงเรื่อง เกี่ยวกับโรงเรียนเหมือนกัน นะฮะ แต่ตั้งชื่อเรื่องว่าอาคารเก่า นะฮะเดี๋ยวติดตามชม อี พี หน้าได้เลยนะฮะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ โอเค แต่ว่าไอโรงเรียนที่ผม จะจะเล่าให้ฟังเนี่ยมันไม่ใช่โรงเรียนที่ผมเรียน เป็นโรงเรียนของคนรู้จัก อีกทีหนึ่งเขาเล่าให้ฟัง นะฮะคนรู้จักอีกแล้วนะฮะ ก็เรื่องส่วนตัวผมไม่เคยเจอไงเออ ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่คนรู้จักเพื่อนหรืออะไรเงี้ยเขาเคยเจอเขามาเล่าให้ผมฟังแค่นั้นเองนะฮะโอเคเดี๋ยวว่าติดตามชมใน อี พี หน้าแล้วกันนะฮะ ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะฮะไว้เจอกันใหม่นะบ๊ายบายสวัสดีครับ